สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายเอกวรัญญู อัมระปาล โฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่ากรุงเทพมหานครประกาศขยายระยะเวลา workfromhome เพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อลดการเดินทางลดปริมาณรถยนต์ในภาคการจราจรซึ่งเป็นต้นตอหนึ่งของฝุ่นในกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากการที่กรุงเทพมหานครได้มีการประกาศขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมถึงประชาชนที่สะดวกทำงานที่บ้าน ร่วม workfromhome ในวันจันทร์และอังคารที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะมีการประกาศขยายระยะเวลา workfromhome เพิ่มเติมต่อเนื่องไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากสถานการณ์ฝุ่นยังมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง กรุงเทพมหานครได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยภาพรวมปริมาณของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานทั้ง ห้าสิบ เขต ดัชนีคุณภาพอากาศระดับสีส้ม ห้าสิบ เขต ส่วนในวันนี้ณเวลา เจ็ดนาฬิกาภาพรวมปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานทั้ง ห้าสิบ เขตเช่นกัน โดยดัชนีคุณภาพอากาศระดับสีแดง สอง เขต ส้ม สี่สิบแปด เขต จากการพยากรณ์ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครล่วงหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีเขตที่ค่าฝุ่นเข้าเกณฑ์สีส้ม สามสิบห้า เขตขึ้นไป อัตราการระบายอากาศไม่ดีคืออยู่ระหว่าง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรต่อวินาที โดยวันที่ สิบสอง มกราคม คาดการอัตราการระบายอากาศอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ millisecond วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม คาดการอัตราการระบายอากาศอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า millisecond วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม คาดการอัตราการระบายอากาศอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า millisecond คาดการทิศทางลมตะวันออกเฉียงเหนือ และจุดเผาภาคกลางตะวันออก ห้า วันติดต่อกัน เกินวันละ แปดสิบ จุด ทั้งนี้เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ยังปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ส่งผลให้อากาศนิ่งและจมตัว เกิดสภาวะอากาศปิดใกล้ผิวพื้น อย่างไรก็ตามคาดว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีอัตราการระบายที่เพิ่มขึ้น สำหรับท่านที่ไม่สามารถ workfromhome ได้หรือมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ขอให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง เช่นเด็ก หญิงตั้งครรภ์ คนชรา ผู้ป่วยมีโรคประจำตัว ได้แก่โรคภูมิแพ้ โรคปอด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตเรื้อรัง ควรสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้ง และตลอดเวลาที่ออกนอกอาคาร รวมถึงจำกัดระยะเวลาในการอยู่นอกอาคาร อย่างไรก็ตามควรงดทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากเป็นเวลานาน และต้องสังเกตอาการผิดปกติเช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคือง หากมีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ สามารถเข้ารับบริการที่คลินิกมลพิษทางอากาศ เปิดให้บริการทั้งหมด แปด แห่ง ทั้งโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ โรงพยาบาลนคราภิบาล โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ และโรงพยาบาลสิรินธร โฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมและลดมลพิษในวันที่กรุงเทพมีฝุ่นสูง เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนสาธารณะจอดรถไว้บ้าน หรือทางเดียวกันไปด้วยกัน เพราะรถทุกคันมีส่วนต่อการสร้างฝุ่น การใช้ระบบขนส่งมวลชนจะสามารถช่วยลดฝุ่นจากยานพาหนะได้ดีมาก นอกจากนี้ขอชวนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดฝุ่นละอองเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพเช่น หมั่นทำความสะอาดบ้านด้วยวิธีเช็ดฝุ่น งดเผาขยะ งดจุดธูป ปลูกต้นไม้ช่วยดูดซับมลพิษดักจับฝุ่นละออง เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ และดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถ ตรวจและดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดี ไม่ให้มีค่าควันดำเกินมาตรฐาน ด้านความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ ปัจจุบันมีหน่วยงานร่วมเป็นเครือข่าย Work from Home กับกรุงเทพมหานคร สองร้อยเจ็ดสิบแปด บริษัท เก้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด คน คิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมาย สองแสน คน หน่วยงานที่สนใจร่วมเครือข่าย Work from Home เพื่อลดฝุ่นจากการเดินทางไปพร้อมกับกรุงเทพมหานคร สามารถลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์กรุงเทพมหานคร หรือสอบถามเพิ่มเติมผ่านกองทุนจัดการคุณภาพอากาศและเสียง สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร ในส่วนของรถยนต์ที่ขึ้นบัญชีสีเขียวมี หก ล้อขึ้นไปที่จดทะเบียน Green List แล้ว สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คัน คิดเป็น สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมาย หนึ่งหมื่น คัน และแคมเปญรถนี้ลดฝุ่นที่ได้เชิญชวนประชาชนร่วมดูแลรักษาเครื่องยนต์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง สองแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คัน คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมาย ห้าแสน คัน ลด พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคการจราจรแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดฝุ่นจากทุกแหล่งกำเนิดได้ แปดเปอร์เซ็นต์ หากมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองครบ ห้าแสน คัน ตามเป้าหมาย จะสามารถลด พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคการจราจรได้ ในส่วนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สำนักการศึกษาได้มีการจัดทำแนวปฏิบัติ และแนวทางป้องกันฝุ่นและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ให้ผู้บริหารใช้ดุลยพินิจในการเปิดปิดโรงเรียนตามสถานการณ์ฝุ่น และเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของนักเรียน ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครประกาศคำสั่งปิดโรงเรียน เนื่องจากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง และคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน ทั้งนี้ขอให้ประชาชนตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน ให้สามารถป้องกันและดูแลสุขภาพตนเองในเบื้องต้นได้